There's no place I'd rather be.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผม ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาเปิดกาชาด้วยตั๋วนะครับ ตามล่าเอ็ดเวิร์ดสเปย์นะครับผมก็มันก็เพิ่มโอกาสนะครับผมประมาณ 2 วันนะ วันที่ 28 แล้วก็วันที่ 29 นะครับผม แล้วก็หมด ในวันที่ 30 นะครับผมเวลา 4 โมงเช้าแต่ว่า เขาปิดซ่อมบำรุงฐานทัพตี 4นะครับผมแบบ4นาฬิกาถึง 10นาฬิกานะครับผมก็ตามกำหนดการนะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะเลื่อนหรือเปล่านะครับผมในวันพรุ่งนี้ก็ต้องรอดูนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะเลื่อนนิดๆหน่อยๆแหละนะครับถ้าไม่เลื่อนนี่ถือว่าดีมากเลยนะ โอเค ก็มีอยู่ 75 ตั๋วนะครับผมก็จะมาเปิดประมาณ เท่าไหร่วะ <laughs> เดี๋ยวนะ 58 55 25 6 30 58 40 50เป็น50 54 รอบครับผม <laughs> 14 รอบนะครับผมโอ้โห ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะเนี่ย โอเค ก็มูลค่าประมาณเท่าไหร่อ่ะประมาณ 600 รูบี้นะครับผม เปิดครั้งละ 50 นะครับผม ครั้งละ 5 ใบนะครับ ก็จะมาเปิดใน ID e l e n j e g e r Max นะครับผม เปิดรอบสุดท้ายแล้วนะทิ้งทวนเดือนกรกฎาคมนะครับผมก็จะไม่เปิดอีกแล้วนะครับ เพราะว่าวันสุดท้ายแล้วนะครับผม หมดไปกับเดือนนี้เยอะมากเลยนะ โอเค เดือนนี้ก็เงียบเหงามากครับ คือมันไม่มีตัวมืดใหม่มาเนาะ ลุยเลยครับผม น่าจะตลาดวายแล้วแหละ แต่ผมก็เปิดนะเพราะว่า อยากเอามาแบบเรามาลองใช้ดูถ้ามันได้นะ แล้วก็มารีวิวด้วย <laughs> โอ้โห มูนักท่องไปหา ยกเลิกครับผม ยกเลิกนิดนึงก็แล้วกันนะครับผม โอเค รอบที่2นะครับ ปึ๊บ ได้ตัวอะไร ได้ตัวอะไร โอ้โห โคนี่ โอ้โห คุณผู้ชม มันไม่มีโอกาสได้มาใช่ไหมเนี่ย คือเอเวอร์สเปย์อ่ะ มันก็พอใช้ได้ครับ แต่ว่า คือมันติดที่ความสามารถ hyper ของมันแค่นั้นเอง ก็คือ มันเหมือนเป็นตัวเจาะตัวแทงครับ เอาง่ายๆนะครับ มันก็เลยแบบ มันก็ไม่ค่อยมีใครใช้เท่าไหร่นะ จริงๆนะครับ มันจะเป็นตัวป่วนมากกว่า แล้วก็ตัว buff มากกว่า แล้วก็ตัวเจาะแทงนะ แต่ว่ามันไม่สามารถเอามา combo ความสามารถ hyper ได้ นี่แหละที่มันเสียใจ เอ้ย ที่มันเสียตรงนี้แหละนะครับผม โอเค ลองกดดูดิ ปุ๊บ โอ้โห มูนนะมายากล โอ้โห อ่ะ มาต่อกันเลยดีกว่านะครับผม มา พอดีว่า จะต้อง เปิดให้ได้ อยากเอามารีวิวมากๆเลย <laughs> โอเค ลองเปิดแบบนี้ดูปึ๊บโอ้โหโคนี่ชุดกิมิโน ตายแล้ว75ตั๋วของผมต้องหายไปกับเกลือใช่ไหมเนี่ย คือมันมีมูลค่ามากกว่าแบบประมาณ600รูบี้นะครับผมคือ มันสามารถเปิดได้14รอบเนี่ย โอ้โหซารีเล่นน้ำแข็งมาทำไมเนี่ย อุตส่าห์ดองตั๋วตั้งผมดองตั๋วเป็นเดือนนะเนี่ยคุณผู้ชมเดือนนี้ผมดองตั๋วเป็นเดือนเลยนะครับไอดีเนี่ย เหลือไอดีประจำนานที่ผมยังไม่ได้เปิดนะครับผมจะไปเปิดไอดีประจำนาน ตั๋วเนี่ยในโคโลโบนะแต่เนี้ยพอมาเปิดได้อยู่ครับ ปึ๊บโอ้โหโคนี่ เอาอีกลองดูปึ๊บโอ้โหเราให้เนจรอะไรเนี่ย เปิดไปกี่รอบแล้วเนี่ย <laughs> เปิดไปประมาณกี่รอบแล้วมันก็ไม่รู้นะครับเปิดไปโอ้โหได้มูลปืนเฮ้ยคุณผู้ชม ตู้อันนี้ตู้มันเพิ่มโอกาสเอเวอร์สเปย์นะไม่ใช่มูลมือปืนพ่นสีนะครับโอ้โห มาแบบนี้ผมบอกไว้เลยว่าตัวนี้จะเป็นตัวเกลือของอนาคตแน่นอนครับ บอกไว้เลยนะเนี่ยมันเพิ่มอยู่ตรงเนี้ยมันกลับมาใส่ในเอเวอร์สเปย์นะครับผมเปี้ยงโอ้โหโลหินฮูดเรียบร้อยฮะ อีกรอบเปี้ยงโอ้โหบราวช็อตเค้กอะไรเนี่ยอยู่เฉยๆก็ได้บราวพ่นมูลนะครับผมมูลพ่นสีมือปืนพ่นสีนะครับ เปี้ยงโอ้โหโททีอะไรเนี่ย <laughs> หรือเปี้ยงโอ้โหซาลียุคหินโอ้โหโอเคครับคุณผู้ชม มารอบสุดท้ายแล้วนะครับผม โอ้โหได้มูลมือปืนหลากสีสันเอามารีวิวอยู่นะ ผมก็ต้องมารีวิวแบบตอนเดือนหน้านะครับแต่ก็ไม่น่าจะรีวิวตอนนั้นนั่นหรอกนะครับโอ้โหเรียวนาตอไม้ ตอนนี้นี่อยากเตะทิ้งมากๆเลย <laughs> แต่มันก็ดีอยู่นะครับผมมันแทงได้ดีมากๆเลย ผลสรุปนะครับคุณผู้ชมตามนี้เลยนะ บอกเลยว่า เกลือครับสำหรับผมมองว่าเกลือมากๆเลยนะนี่ครับเปิดไป15รอบนะคุณผู้ชมบอกไว้ก่อนได้7ดาวเนี่ยมากกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะครับ8ดาวนี่น้อยมากนะครับ โอ้โหได้มูลมือปืนพ่นสีมาอย่างเงี้ย <laughs> skill มันก็ไม่เท่าไหร่นะมันมีเพิ่มพลังฟื้นฟูพลังชีวิตแล้วก็ยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบของพรรคพวกเนาะแล้วก็มีเพิ่มอัตราการใช้ทักษะนะครับผมเป็นสายไหวพริบยืนใกล้หรือยืนไกลยืน210ก็ปานกลางนะแล้วก็มีสร้างความเสียหายนะครับ damage ประมาณ20เท่าเนาะเป็น damage พิษนะครับแล้วก็ลดการต้านทักษะเอ้ย ไม่ใช่20เท่าดิ2เท่าหรือเปล่าน่าจะ2เท่าครับผมแล้วก็ลดการต้านทักษะของศัตรูในพื้นที่นะครับผมแล้วก็มีเปลี่ยนศัตรูธาตุไฟเป็นไร้ธาตุนะ ก็มันเป็นรูป skill นามธรรมมากเกินไปนะครับผมแล้วก็มีขัดขวางการชาร์จขีปนาวุธนะครับผมก็คือขัดจรวดนะครับ แล้วก็มีเทพผู้พิทักษ์มันไม่มีอะไรเลยครับมันแบบ เอาง่ายคือตัวนี้มันเสริมทีมได้อยู่ <laughs> เอาง่ายคือมันเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหมันก็มาตอนที่แบบเอ้ยเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ กบแดงมีตัวเดียว มันมาตอนที่ผมแบบโอ้โห ตอนที่ผมแบบไม่มีกบแดงด้วยนะครับว่าจะเอาแบบกบอุลตร้านะครับจะเอากบอุลตร้านะครับอันตรานะครับในเนี้ยนะครับผมเนี่ย เสียดายโอ้โหผมเก็บไม่ทันอีกแล้วอ่ะ เก็บไม่ได้ครับผมโอ้โหกบแดงผมไม่มีผมเอาไปย่อยในแล้วตอนแรกจะลอง โอ้โหมาแบบนี้ก็เซ็งเลย นะครับ โคตรเซ็งเลยครับผมเซ็งมาก มูลมือปืนพ่นสีนะครับ แต่ว่าก็ได้ซัลลี่ยุคหินมาอยู่นะซัลลี่ยุคหินเนี่ยมันก็เป็นตัวที่เอาไว้เล่นใน เสด็จหลักระดับยากนะครับผม โคนี่นักเรียนกองหิมะเนี่ยก็ไม่ได้ครับแต่ว่าได้แต่ตัวเกลือฮะ ได้แต่ตัวเกลือ บอกตรงๆว่าได้แต่ตัวเกลือครับผมโอ้โหไอดีนี้คือเกลือทั้งเกียร์เกลือทั้งตัวนะครับเนี่ย โหออกยากจริงนะครับเอเวอร์สเปย์นะครับ โอเคมาเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยดีกว่านะครับไปตียูเลตก่อน ผมขอตียูเลตดีกว่าผมไม่ได้ตีไอดีนี้นะ ใช่ผมยังไม่ได้ตีเลยนะครับในไอดีนี้ผมยังไม่ได้ตีเลย มา ก็คุณผู้ชมครับในที่สุดการรอคอยของพวกเราก็มาถึงเลยนะก็พรุ่งนี้นะครับก็จะมีการอัปเดตเพิ่มเนื้อหาใหม่นะครับวันที่30นะครับ4 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกานะครับผมประมาณปิดประมาณ6ชั่วโมงเนาะก็รอดูกันครับผมว่าโคโลโบอะไรจะมาส่วนผมเนี่ย ไม่สามารถบอกได้ว่าโคโลโบไหนจะมานะครับเพราะว่า แล้วก็ไม่มีคำใบ้นะครับเพราะว่าผม ไม่ได้มี การติดต่อกับ ผู้พัฒนาเกมนะครับผู้พัฒนาทีมหรือว่า พี่ๆ GM ไทยนะครับผมที่ อันนี้อยู่นะครับประมาณนั้นแหละนะครับผมเรียกชื่อไม่ถูกเหมือนกันนะครับ นะครับเพราะว่าไม่ได้ออกรายการอะไรนี่แหละนะครับผม ก็รู้แค่ กับคุณผู้ชมนี่แหละนะครับผมก็คือ มันต้องลุ้นพร้อมกับคุณผู้ชมนะครับสำหรับผมนะผมต้องลุ้นกับคุณผู้ชมนะครับผม ไม่ได้ลุ้นแบบผมไม่ได้รู้เรื่องหน้านะผมต้องมาลุ้นกับคุณผู้ชมนี่แหละว่าโคโลโวไหนจะมานะครับ อุ้ยโอ้โห ทีเดียวแตก <laughs> ทีเดียวแตกเลย สุโก้ยสุโก้ยนะครับ 99% แตกเลยโห สุดยอดนะฮะ โอเค ทีมนี้ต่อเลย ประมาณนั้นครับแล้วก็รอคำใบ้จากทีมงานด้วยนะคำใบ้จากทีมงานจะมาวันไหนผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ น่าจะมาวันที่30ไหมไม่น่าจะมาไม่น่าจะมาหรอมั้งหรืออาจจะมาก็ได้ประมาณ9 โมง 9 โมงครึ่งอะไรแบบนี้มั้ง อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันหรือว่าจะมาในวันนี้ก็ได้ แต่ว่าถ้ามาในวันนี้มันก็ เราก็สามารถเดาแบบสามารถเดากันได้นะครับผม เพราะว่า คำใบ้จากเพจทางการเนี่ยเขาใบ้รู้สึกว่าเขาจะเริ่มใบ้ได้แบบ เหมือนแบบว่าใบ้ได้แบบง่ายๆนะครับ มันรู้สึกง่ายขึ้นนะจริงๆนะครับถ้าใครรู้จริงๆนะ เป็นสายแบบเป็นสายใบ้อะไรแบบเนี้ยนะครับผมเป็นสายเจาะคำใบ้อะไรแบบเนี้ยนะครับ โอเค ส่วนเรื่องของกิลนะครับผมก็พยายามเตะออกอยู่แต่ว่ายังไม่มีใครไม่ออน3วันนะก็เลยเตะออกไม่ได้นะครับผม เป็นไง กิลผมก็เริ่มเข้าที่เข้าทางเลยนะ ต้องดูก่อนว่าผมจะสร้างกิลสร้างกลุ่มไลน์กิลหรือเปล่าหรือว่าจะสร้างกลุ่ม Messenger กิลนะครับเพราะว่าจะมาพูดคุยแล้วก็วางแผนเกี่ยวกับกิลนะครับผม ก็อยากจะสร้างอยู่เหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวเรามาเล่น PV กันดีกว่านะครับผม โอ้โหทีมนี้อ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันไม่มีตัวบินเนาะผมไม่ค่อยอยากตีกับตัวบินเพราะว่า มันตีตายยากนะครับมันตีตายยากมาก หรือว่ามีวะเดี๋ยวนะไม่น่ามีหรอก ถ้าจะไม่ผิดนะครับไม่น่ามีไม่น่ามีโอเค โอ้โห ผมต้องเอามาตากก่อนเลยเขาใส่น้ำแข็งมานะครับ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวไม่แน่นะครับคุณผู้ชมใครที่รอคอยให้ผมแบบสร้างกลุ่ม LINE Rangers สร้างกลุ่ม LINE Rangers กลุ่มที่15กลุ่มที่15เนี่ย ผมก็อาจจะสร้างในเดือนหน้านะแต่ว่าก็อาจจะไม่ใช่ต้นเดือนเขาอาจจะเป็นปลายเดือนหรือว่ากลางเดือนแทนเพราะว่า คือคนยังเข้ากลุ่มไม่ค่อยเต็มเลยอ่ะกลุ่มที่14นะครับ หูยเอเลนผมเนี่ยทำเกมมากครับไปยืนขวางอ่ะไม่ริมฆ่าไม่ค่อยตายแต่ว่าครูนี่มัธยมทีมเขาก็ฆ่าไม่ตายเหมือนกัน แต่ว่าพอเข้ามาอยู่ตรงนี้ก็ตายครับเพราะว่าโดน skill damage สะสมนะครับ โอเค รอบนี้ก็น่าจะชนะชิวๆครับ ไอ้ทีนี้กบดำกบ ultra ก็มีอยู่11ตัวนะขาดอีก9ตัวก็สามารถปั้นได้อีก1ตัวเอ้ยปั้น max ได้อีก1ตัวนะแต่ว่าผมไม่น่าจะปั้น ในตอนนี้นะเพราะว่า มันต้องรอ collabo ถ้าเกิดว่าเปิดแล้วได้ collabo เนี่ยผมก็จะปั้นนะครับปั้นตัว collabo เลย เอามารีวิวด้วยนะครับแต่ก่อนที่มันจะเป็นอย่างนั้นผมก็ต้องได้ตัวก่อนนะครับ ผมต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะเพราะว่า มันผมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมเปิดไม่ค่อยได้นะครับ โอ้โห ทำไมมีแต่ทีมตึงๆเนี่ย ทีมตรึงมากเลยนะเนี่ย เจสสิก้าโอ้โห อ่ะลองดูทีมนี้แล้วกันนะครับมีตัวบินเนาะ Merry Christmas ผมก็ต้องเอามูนฮอกกี้ไปเตะหน้ามันนะครับ <laughs> โอเคลุยเลยครับผม หวังว่า collabo เนี่ยจะเป็นตัว damage ธาตุไม้หลักๆนะที่มันยังใช้งานที่มันใช้งานดีนะครับแบบว่าให้มันใช้งานได้แบบมากกว่าไทกะอะ เอามาล้มกับไทกะเลยอะนะครับ แบบนั้นเลยนะครับ แต่ว่าเอาง่ายคือขอให้มันเป็น damage ธาตุไม้หลักๆครับแบบว่า damage 2 skill ตัวใช้ดีตัวใช้ได้อะไรแบบเนี้ย นะครับ อยากให้มันแบบมันใช้ได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ เหมือนผู้พัฒนาเกมเขาจะเอาแต่ damage ธาตุน้ำมา เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมบอทมันเป็นอย่างเงี้ย บอทมันอมตะคุณผู้ชม บอทมันอมตะตอนที่ผมใส่น้ำแข็งโอ้โห โอเคครับ รอบนี้ผมคิดว่าน่าจะแพ้หรือเปล่า น่าจะแพ้ไหม ไม่น่าจะแพ้หรอกมั้ง มั้งนะมั้ง เพราะว่าเอเลนเจเกอร์ผมไปป่วนแผงหลังอยู่ แล้วก็ ทีมผมยังไม่ค่อยตายครับ เพราะว่าทีมผมเนี่ยมีแต่สายพลังนะครับ ทีมที่หนึ่งผมเนี่ยมันมีแต่สายพลังเลยครับผม มันตายยากอยู่แล้วนะ <laughs> ผมก็เพิ่งสังเกตทีมผมก็เพิ่งสังเกตทีมของผมเหมือนกันนะว่าทีมผมเนี่ยมันมีแต่สายพลังนะครับ สายไหวพริบสายความว่องไวเนี่ยจะอยู่ทีมที่2เป็นส่วนใหญ่ งงมากนะครับ เป็นอย่างนี้ไปได้ยังไงเนี่ย <laughs> โอเค ถ้าปั้นโคนี่มาเทสึก็มีสายพลัง max 5ตัวเรียบร้อยครับ หรือว่าจะทำเป็นสายพลังแล้วก็ทีมที่2เนี่ยเป็นสายว่องไวทั้งหมด <laughs> ไม่หรอกมั้ง ไม่น่าจะทำหรอกผมเนี่ย <laughs> ถ้าทำเนี่ยคงจะแบบ โอ้โห คิดได้ไงอะไรแบบนี้ ทีมนี้ลองดูแล้วกัน มีสลิมไม่มุดด้วยใช่ไหม ถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ โอเค ถ้าไม่มีผมจะไม่ได้เอาทีม2มานะ โอเค ลุยเลยครับผม เกลือเนาะสำหรับผมผมมองว่าเกลือนะสำหรับการสุ่มครั้งนี้นะครับ ผมเนี่ยถ้ามองนะ ผมมองว่ามือใหม่เนี่ยควรจะเอาไปสุ่มในเดือน collabo แทนนะ อย่ามาสุ่มแบบผมนะครับ ห้ามเลยนะ ห้ามทำแบบนี้นะครับ แต่ผมเนี่ยสุ่มเพราะว่าจะเอามาทิ้งท้าย collabo เอ้ย ทิ้งท้ายเดือนกรกฎาคมนะครับผมอำลามันนะ เพราะว่ามันจะเอามาขายแบบ น่าจะหลายเดือนอยู่หรอกกว่ามันจะเอามาขายอีกนะครับ เผื่อมันเป็นตัวที่ดีขึ้นมาในอนาคตอย่างเงี้ย ผมก็จะเสียดายในถ้าผมไม่เก็บมัน ถ้าผมไม่สุ่มนะครับ แบบว่าเผื่อสายทางคีมันจะมาอะไรแบบเนี้ย แต่โอกาสมามันมีน้อยมากครับ ถ้ามาก็เซอร์ไพรส์อ่ะจริงๆนะครับ โอเคครับ ลุยกันต่อเลย ทีมผมเนี่ยเป็นสายแท้งนะ สายถึกเลยอ่ะ บอกเลยว่าถ้าใครไม่มีตัว damage แบบสายไหวพริบสายว่องไวดีๆอ่ะ บอกเลยว่าเจาะทีมผมยากนะครับผม ถ้าได้เนี่ยเป็น damage สะสมใช่ไหม แต่ว่าทีมผมอ่ะเป็นสายแบบสายถึกนะครับผม สาย damage สะสมเหมือนกัน <laughs> มันก็เลยแบบสบายๆเลย แต่ว่าบอสเคโหดมากครับ จริงๆ เจอเนี่ยต้องพยายามรีหนีอ่ะบอสเคถ้าใครเจอนะครับ ถ้าใครแบบไม่มีทีมดีๆ damage ท่าไม้ดีๆ บอกไว้เลยว่า ยากมากครับ สู้ยากมาก แต่ว่าพอดีว่าผมมีบอสจระเข้ไง ก็เลยสู้ได้ <laughs> เมริโอดัสกับฮิมาริแถมด้วยคาริสผมขอบายเลย <laughs> ตัวป่วนเยอะมากนะครับผม โอเค ขอดูก่อนสิ โอ้โห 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 ทีมแต่ละทีมคุณผู้ชม ดูนะครับนี่ขนาดลีกเพชร3นะเนี่ยขนาดลีกเพชร3นะครับยังเป็นแบบนี้ได้อะ มา ลองดูแล้วกันรู้สึกว่าจะไม่มีตัวบินลองดูครับผม อาศัยการป่วนของเราตัวตลกแสนโดดเด่นนะ มีตัวบินหรือเปล่าไม่น่ามีหรอกนะครับโอเคไปเลยพวก ไป let's go let's go ถ้าเขาเน้นถึกผมก็ต้องเน้นถึกด้วยแต่ว่า ส่วนใหญ่เลเวลตำนานที่ปั้นตัวแบบนี้เขาจะมักใส่เกียร์ไม่ค่อยถูกนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเลย โอเค เขาจะมักใส่เกียร์ไม่ถูกนะถ้าเขาใส่เกียร์ถูกเนี่ยเขาจะไม่โดนผมได้โดนซัลลี่ปืนซัลลี่ดาวินชีผมก๊อปไปเยอะมากขนาดนี้นะแต่นี่คือเขาใส่เกียร์น่าจะผิดเดี๋ยวผมจะพาไปดูเลย ขนาดผม no item ยังฆ่าทีมเขายังฆ่าผมไม่ตายอ่ะเอาง่ายนะครับ <laughs> สบายมากเลยรอบนี้นะครับโอเค ถึงแม้ว่าจะเป็นเลเวลตำนานตัว max เยอะๆแต่ว่าถ้าใส่เกียร์ผิดก็คือ แพ้แน่ๆครับผมเอาง่าย โอเค ลองดู เดี๋ยวนะบอสจระเข้เขาถึกมากเลยอ่ะหรือว่าเขาใส่เกียร์ถูกหรือวะไม่แน่ใจเหมือนกัน อย่าบอกนะว่าใส่เกียร์ให้แต่บอสจระเข้แบบถึกๆไปเลย โอ้โอบอสจระเข้ทำไมเจ้าถึกจังเลยเนี่ย ถ้าติด bug เนี่ยผมงงมากเลยนะ ไหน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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหสลีกาวิชีผมก๊อปไปแบบเยอะมากเยอะจริงเยอะจริงอะไรจริงโอ้โห แม่เจ้าโอ้โห ไม่ได้เล่นนะครับบอกเลยว่าทีมเขาไม่ได้เล่น เรียบร้อยฮะ no item ไปดีนะครับผม ขอดูเกียร์ก่อนนะเกียร์เขาน่าจะดีเนาะ เกียร์เขาน่าจะดี อุ้ยเกียร์เขาดีอยู่นี่หว่าแล้วทำไมทีมผมถึงชนะได้วะเนี่ย เฮ้ยทีมผมแปลกหรือเปล่าเนี่ยคือชนะได้เฉยนะครับ โอ้โหแสดงว่าฟลุกชนะนี่หว่า หรืออาจจะชนะแล้วก็ได้ ผมมองว่าผมน่าจะฟลุกเอ้ยไม่น่าจะฟลุกหรอกทีมเขาตัวแบกทีมไม่ค่อยมีเท่าไหร่ โอเคลองดูทีมนี้แล้วกันนะครับ ดาวินชีเขาเป็น hyper max นะซึ่งผมสู้ไม่ค่อยได้นะครับผม จริงๆอาจจะมีเสียงรบกวนนะเพราะว่าบ้านผมอะเลี้ยงไก่นะครับผมก็เลยเสียงไก่มันคือแบบดังมากนะครับ โอเค ลุยเลยครับผมลุยเลยพยายามยื้อไว้นะครับทีมผมเนี่ยเป็นสายยื้อนะ สายยื้อทำให้เอเลนทำเกมให้เอเลนทำเกมในแผงหลังนะครับสายยื้อของแท้เลยทีมผมเนี่ย ถ้าไม่ยื้อเนี่ยก็สู้ได้นะครับถ้าไม่ยื้อก็สู้ได้ถ้ายื้อก็สู้ไหวแน่ๆจริงๆ สำหรับทีมผมนะ ผมเนี่ยเป็นสไตล์ที่แบบสายยื้อนะไอดีนี้จะเป็นสไตล์สายยื้อโอเค ตีไปตีไปมูนฮอกกี้ถีบหน้ามันเตะหน้ามันเลยเตะหน้ามัน นั่นแหละเอเลนเยเกอร์ทำเกมเลยครับนี่ ไปยืนอยู่หน้าป้อมเลยอ่ะเอเลนเยเกอร์บอกเลยว่าเป็นตัวที่ดีมากๆครับถ้าใครมีอ่ะบอกเลยว่าระดับตำนานก็ยังใช้อ่ะนะครับเอาง่ายๆตัวนี้ใช้ได้ทุกเอเลนเยเกอร์เนี่ยมันใช้ได้ทุกลีกนะบอกตรงๆนะครับผม ใช้ดีซะจนน่ากลัวจริงๆนะครับตัวเนี้ย เป็นตัวป่วนอันดับหนึ่งผมยกให้เป็นตัวป่วนแบบอันดับต้นๆเลยแหละนะครับผม <laughs> ลองลงมาจากเดวิชี่นะ <laughs> เพราะว่าเดวิชี่มันเกรียนจริงนะครับเกรียนแบบเกรียนมากๆอ่ะเอาง่ายๆนะครับผม นี่ผมพอจะสู้กับตัวเกียร์ดีๆได้แล้วว่ะทีมนี้นะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะผมก็มาเปิดตั๋วกาชาลุ้นเอฟเฟกต์สเปรย์นะครับผมประมาณ15รอบนะผลสรุปคือตามคลิปเลยครับผมตามคลิปเลยนะก็เซ็งมากครับก็ไม่เป็นไรก็ต้องสู้ต่อไปนะครับผม ไอ้นี้เนี่ยเกลือทั้งเกียร์เกลือทั้งตัวนะเนี่ยโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมคุณผู้ชม ขอบคุณคุณผู้ชมมากๆครับที่เข้ามาดูนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับซายโยนาระบ๊ายบาย